สืบเนื่องจากคลิปที่เราสอนดูเหรียญหลวงปู่ใจวัดเสด็จไปที่จะเป็นเหรียญนี้นี่ และทีนี้ผมบอกว่าเหรียญเนี่ยไม่ใช่เหรียญของ หลวงปู่ใจและคำถามคือเหรียญเนี่ยเป็นหลวงพ่ออะไรเหรียญนี้เท่าที่ผมไปศึกษาหาข้อมูลมาปรากฏว่าเขาตีเป็นหลวงปู่นาควัดหัวหินปี 2499 นั่นเองซึ่งถ้าเรานำมาเปรียบเทียบกันค้นพบเลยนะว่าพิมพ์ของทั้งสองเหรียญเนี่ยมีความใกล้เคียงกันมากพอสมควรและสิ่งที่รุ่นเนี่ยจะดูได้ไม่ยากเย็นเท่าไหร่เลยนะเพราะอะไรความเก่าของเนื้อลองดูความเก่านะอันนี้เนื้อทองแดงของหลวงปู่นาควัดหัวหินและเรามาดูเนื้อทองแดงของหลวงปู่ใจสังเกตนะครับว่าเขาอยู่ในโซนความเก่าที่มีความใกล้เคียงกันโซนเนื้อความเก่าใกล้เคียงกันพอดีพระปู่นาคก็จะค่อนข้างคมนะหน้าตาคมชัดเลยนะครับพิมพ์ทรงเหมือนกันเปียบตัดก็เป็นฟันเฟืองและมีฉีกขาดเล็กน้อยแต่เหรียญนี้เป็นเหรียญที่ผ่านการใช้มาอาจจะมองเห็นได้ยากหน่อยแต่สังเกตหูเจาะนะหูเจาะของพระยุคเก่าก็จะเป็นแนวสไตล์แบบปิ้นทะลุทะลวงปู่ใจก็ปิ้นเหมือนกันปิ้นทะลวงแบบนี้แต่ปู่นาคจะดีหน่อยตรงที่ว่าเขามีการเก็บรอยขอบให้เรียบร้อยแล้วก็รุ่นเนี้ยตามที่ไปดูในประวัติเป็นรุ่นที่ไม่ทันหลวงปู่นาคนะเพราะว่าตามประวัติคือหลวงปู่นาคเนี่ยท่านมรณภาพไปเมื่อตอนประมาณปี246กว่าถ้าผมจะไม่ผิด6กว่าหรือ7กว่านี่แหละแล้วก็รุ่นเนี้ยเขาจะเล่นเป็น หลวงปู่สุขวัดตโนดหลวงปลุกเสกแทนก็จะเป็นพิมพ์ทรงประมาณนี้นะพระแบบนี้นะครับอยู่ในเรทประมาณหลักร้อยถึงหลักพันใครมีแบบนี้ยินดีรับเช่าส่งมาขายผมได้เทคนิคการดูอย่างที่บอกไปจุดสำคัญก็คือดูให้มีความเก่าถ้าพระอยู่ในเกณฑ์ที่ผ่านการใช้มาตัวตัดส่วนใหญ่เป็นฟันเฟืองจะเป็นฟันเฟืองแบบนี้จำประมาณนี้ก็จะสามารถเช่าพระเหรียญของหลวงปู่นาควัดหัวหินได้ใครชอบแบบนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยสวัสดีครับ